กราบสวัสดีทุกท่านลาลูกกินทุกคนนะครับผมอ่ะวันนี้ก็จะชมองไหนดีเอ๊ต้องเป็นองค์นี้นะครับผม ประคำโทนพุทธศิลป์รุ่นแรกนะพี่นะ งานหล่อประกบสามชิ้นพุทธศิลป์นะครับผมนี่จะเป็นลูกประคำนี่รูปแบบกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับผม ประคำโทนนะพี่นะนี่ออกวัดจุฬามณีนะครับผมหลวงพี่จะสร้างนี่จะสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกนะครับผมนี่จะเป็นใบรายการจัดสร้างนะพี่นะ วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับผมจะสร้างศาลาธรรมสังเวชวัดจุฬามณีและสร้างลานจอดรถวัดจุฬามณีเพื่อรองรับศิษยานุศิษย์ เข้าสักการะหลวงพี่หรือทำบุญนะครับผม มาแต่เล็กจริงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาอะไรที่แบบเป็นวิธีง่ายๆหน่อยแล้วกันเนาะ จะได้ให้พี่ๆได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับผมเพราะมือผมนี่ก็คือใหญ่มากนะ นะพี่นะนิ้วใหญ่มากนะครับผมปิดรายละเอียดเกือบหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งอ่านี่น่าจะได้ที่แล้วอ่าโอ้โหโอเคตรงเป๊ะเลยนะครับผมนี่จะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับผมด้านหน้าจะเป็นปางท้าวเวสสุวรรณด้านหลังจะเป็นปางหน้าเทพนี่แล้วก็จะเป็นรู กวงเข้าไปด้านในเลยนะครับผมนี่นะพี่นะอ่าผมเคยเห็นคนแบบว่านำมาร้อยเป็นสร้อยแบบว่าหลายๆลูกนำมาร้อยก็มีนะครับผมแล้วแต่ชอบเลย นะพี่นะอ่านี่นะครับผมเลขโค้ดนี่เลขโค้ดจะอยู่ด้านนี้อ่าจะเป็นเลขโค้ดเลเซอร์นะครับผม อ่าทองแดงทองแดงซาตินก็จะแบบว่า อ่านำทองแดงมาชุบซาตินนะครับผมจะได้เห็นรายละเอียดความ ตื้นลึกหนาบางรายละเอียดคมชัดยิ่งขึ้นนะครับผมนี่เรามาดูปางหน้าเทพกันก่อนนะครับผมจะเป็นตะบองตรงตรงที่ปางหน้าเทพอยู่ก็จะเป็นแบบแอ่งแอ่งลงไปนะครับผม อ่าจะเป็นเหมือนแอ่งแอ่งกระทะลงไปนี่แล้วก็จะเป็นมังกรนะครับผม อ่าเลื้อยรอบกายพันแบบว่า รอบประคำเลยนะพี่นะจะมีทั้งสองสองด้านเลยนะครับผม ด้านทางด้านปางหน้าเทพนี่นี่นี่ตรงนี้จะเป็นหัวมังกรนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นยันพุทธซ้อนวัจจุรามณี อ่ะมาเรามาดูปางหน้ายักษ์ตระบองเกลียวนะครับผมนี่ฝั่งนี้ก็จะมีมังกรนะครับผมจะมีมังกรทั้งสองฝั่งเลยประทับอยู่ด้านข้างอ่าทั้งองค์หน้าเทพและองค์หน้ายักษ์นะครับผมนี่จะมีพญาโพธิสัตว์ด้วยโอ้ลวดลายเหรียญเนี่ยคือแบบคมชัดมากนะครับผมความซาตินเขาก็จะมีอะไรตรงร่องๆก็จะออกแบบดำๆเล็กน้อยนะครับผมอ่าโหตอนออกมาเนี่ยผมบอกให้เลยแรงแบบแรงจัดนะครับผมอ่าตอนจองเนี่ยผมจำได้ผมจองได้แค่องค์เดียวมั้งนะพี่นั้นเนื้อล่างๆนะครับผมนี่ใครที่ยังไม่มีควรหาเก็บนะครับผมรุ่นนี้อนาคตไกลอ่ะขอบพระคุณครับ